แท้เดม เราจะทำภารกิจล่าตาปั๊มอุทยานแห่งชาติในเล่มนี้ทั้งหมดเลยนะคะ เราจะไปที่ไหนกัน ฝากติดตามด้วยนะคะ เย้ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องได้ไปมา วันนี้ <laughs> เราจะพาทุกคนไปเที่ยว
น้ำตกบัวตอง น้ำพุเจ็ดสี
ไปกันเลยไหม โอเค let's
ไปเลย
go <laughs> let's go โอเค วันนี้พวกเราจะต้องใช้เวลาเดินทาง หนึ่งชั่วโมง สิบเจ็ด นาที ระยะทาง แปดสิบ กิโล ใช้เส้นทางเชียงใหม่ อำเภอพร้าว ขับเลยมหาวิทยาลัยแม่โจ้ประมาณ สี่สิบสาม กิโลเมตร พอมาถึงตรงหลักกิโลเมตรที่ สี่สิบแปดถึงสี่สิบเก้า ก็จะมีทางแยกขวามือ เข้าไปอุทยานแห่งชาติน้ำตกบัวตองและน้ำพุเจ็ดสี จากตรงนี้ขับไปอีกเกือบ สาม กิโลเมตร ก็จะถึงบริเวณที่จอดรถ ไม่มีเก็บค่าบริการเข้าชมนะคะทุกคน เมื่อมาถึงแล้ว เราก็ตามหาที่ปั๊มตากัน อยู่ไหนกันนะ อยู่ที่ศูนย์นักท่องเที่ยวนี้เอง ไปสแตมป์ตากัน ระวังระวังระวัง สวัสดีค่ะ ค่ะ เมื่อเห็นป้ายอุทยาน แวะถ่ายรูปกันก่อน ถึงแล้วน้ำตกบัวตอง เย้ น้ำตกบัวตอง น้ำตกสวยของเชียงใหม่ ที่ตั้งอยู่ภายในอุทยานแห่งชาติน้ำตกบัวตอง น้ำพุเจ็ดสี เป็นน้ำตกยอดนิยมของนักท่องเที่ยวทั้งไทยและชาวต่างชาติ เพราะมีความสนุกตรงที่สามารถปีน หรือเดินลุยหินขึ้นน้ำตกได้ ด้วยความที่ตัวน้ำตกมีขนาดไม่ใหญ่มากนัก มีสี่ชั้นด้วยกัน รวมถึงเป็นน้ำตกธารหินปูนแข็งสวยๆ ที่ปกคลุมไปด้วยแคลเซียมคาร์บอเนต และยังน้ำใสสะอาด และไหลตลอดทั้งปีอีกด้วย จากชั้นที่หนึ่งลงไปยังชั้นที่สอง มีระยะทาง แปดสิบ เมตร เป็นทางลงแบบขั้นบันได มีราวให้จับ น้ำตกชั้นที่สองมีลักษณะเป็นทางไหลของน้ำมากกว่าแอ่งน้ำ น้ำค่อนข้างตื้น ใสสะอาด และไหลไม่แรง พื้นไม่ลื่น เด็กเล็กเล่นได้ ทางเดินจากชั้นสองลงไปยังชั้นสามระยะทางประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ เมตร น้ำตกชั้นที่สามเป็นจุดเล่นน้ำที่เหมาะกับผู้ใหญ่ มีแอ่งน้ำลึกกว่า น้ำไหลแรงกว่า ถ้าจะไปต่อที่ชั้นสี่จะต้องไต่ไปตามน้ำตก เพราะไม่มีทางเดินลงไปชม และปลายทางของน้ำตกบัวตองจะลงสู่ห้วยแม่ปอน และไหลลงแม่น้ำปิง น้ำพุเจ็ดสีอยู่ห่างจากน้ำตกบัวตองชั้นที่หนึ่งประมาณ สองร้อยห้าสิบ เมตร ทางเดินไปยังน้ำพุเจ็ดสีเป็นทางเดินไม้ เดินตามทางไปอย่างเดียว ส่วนมากจะเป็นทางเดินแนวราบ ไม่ต้องขึ้นลงบันไดเยอะเหมือนไปน้ำตก น้ำพุเจ็ดสีมีลักษณะเป็นบ่อเส้นผ่าศูนย์กลางประมาณ เจ็ด เมตร บ่อลึกประมาณ สอง เมตร น้ำในบ่อมีความใสมาก มีสารละลายแคลเซียมคาร์บอเนตผสมอยู่ ที่ก้นบ่อมองเห็นน้ำมีสีเขียวอมฟ้า เมื่อแสงส่องลงมากระทบจะเห็นน้ำเป็นสีรุ้ง จึงเป็นที่มาของชื่อน้ำพุเจ็ดสี น้ำที่ไหลจากน้ำพุเจ็ดสีจะไหลผ่านลำธารแล้วไปรวมกันกับน้ำตกบัวตอง